สวัสดีคอบอลสวัสดี FC ของเต้วางบอลกันทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้คัดหนึ่งตัวเน้นๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ มาพูดถึงเมื่อวานสักนิดหนึ่งครับหนึ่งตัวเน้นๆทางด้านของเรอัลมาดริดเจอกับทางด้านของโอซาซูน่าก็โอ้โหผิดหวังมากๆนะครับ ทางด้านของโอซาซูน่าเนี่ยโดนใบแดงแต่ทางด้านของเรอัลมาดริด ยิงได้แค่ลูกเดียวโอ้โหนะ ขาดอีกแค่หนึ่งเมล็ดนะโหทำไม่ได้นะครับ แต่ต้องนะประทานอภัยขอโทษเพื่อนๆพี่นะครับที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ แต่ในครอบครัวก็อาจจะมีหักลบกบล้างกันแล้วก็ยังมีแนวทางที่ตัว VP ที่ยังนะพอแก้มือให้ได้นะครับในกลุ่มในชมรมนะ ถ้าใครอยู่ก็แสดงความดีใจด้วยแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ครับผมคัดมาให้เนี่ยในทางด้านของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเพย์ออฟนะครับนัดแรกนะครับวันนี้เวลาตี 2ครับทางด้านของโบโด กลิมท์นะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางด้านของสตวร์มกราซครับคู่นี้เลยนะครับทางด้านของนะโบโด กลิมท์กับชื่อชั้นนะครับและฟอร์มนะครับตอนนี้พูดง่ายว่าแทบจะนะครับดูดีกว่าทางด้านของสตวร์มกราซนะครับพูดง่ายว่าวันนี้นะครับหนึ่งตัวเน้นๆเนี่ยยังไงก็มองทางด้านของโบโด กลิมท์แน่นอนนะครับเล่นในบ้านด้วยได้เปรียบเสียงเชียร์นะครับและโมเมนตัมต่างๆแฮนดิแคปเนี่ยวันนี้แรงจูงใจค่อนข้างนะฮะโบโด กลิมท์ค่อนข้างมากเลยนะครับหนึ่งตัวเน้นวันนี้ผมแนะนำว่าไปทางด้านของโบโด กลิมท์นัดแรกนะครับจะเปิดบ้านชนะได้อย่างแน่นอนครับถ้าชอบก็ตามมานะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับต้องการแนวทางมากกว่า1ทีมหน้าช่องถ้าไม่ชื่นชอบทีมที่ผมแนะนำนี้เดี๋ยวไปรับแนวทางในชมรมนะครับทางเข้านะปัดขวามีรายละเอียดทางเข้าอยู่นะครับหน้าโปรไฟล์นะสกิดมาได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับพี่นะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่นะครับในกลุ่มในชมรมนะครับไปรับแนวทางฟรีๆนะครับก่อนอื่นก่อนเพื่อนเลยนะครับนะสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ดูบอลอย่างมีความสุขรวยๆเฮงๆไปกับผมเต้วางบอลนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามผมไว้นะครับและเจอกันในคลิปต่อไปถ้าชื่นชอบตามมาด้วยกันครับ